เซนครับ Official
ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนะคะ
โอ้โห
วันนี้เราก็จะมาทำตามคลิปดังใน
yeah
TikTok อีกแล้วใช่ไหมล่ะคะอ่า
ใช่แล้วครับ
โอเคนะคะ ใครที่รอคลิปนี้อยู่หรือแบบว่าต้องการที่อยากจะดูคลิปแรกเร็วๆเนี้ย
อ่า
นี้แล้วเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ข้าแมว
โอเค ถ้างั้นก็
ใช่แล้ว
ไปดูคลิปแรกกันเลย
Let's go
คลิปแรกนะคะ
ปะปะปะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าเหมือนเห็นใน TikTok เยอะแล้วนะคะ
ปะ ปะปะเฮ้
แต่คือแบบพี่ไม่รู้ว่าวิธีทำของไอเนี้ยมันทำยังไงนะคะ ถ้างั้นเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ วาง piston เนี่ยเว้นไปอย่างนี้เลยนะคะ เว้นช่องช่องละหนึ่งบล็อกเนาะนี่
อ่าฮะ
อย่างนี้ อ่าพอเว้นได้แบบนี้แล้วนะคะ
ยังไงอ่ะ
เราก็ทำการวางเอ่อบล็อกควอตซ์หรือบล็อกอะไรก็ได้ที่มันเป็นบล็อกอ่ะมันสามารถวางได้นะคะอ่ะพี่จะเลือกเป็นบล็อกควอตซ์นั่นเองนะคะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยมันดูสวยงดงามอยู่แล้วเนาะเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าฮะ
slime slime
เพราะเหรอ
ไม่ใช่บล็อก slime โทษทีเออบล็อก
เออตกใจเลย
slime แล้วค่อยบล็อกควอตซ์นะคะโทษทีจำไม่ได้นะคะ วิธีทำมันเยอะนะโอเคบล็อก slime ก่อนนะคะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตามด้วยบล็อกควอตซ์นะคะทำไมเราต้องวางบล็อกควอตซ์ด้วยล่ะทำไมเราไม่วางอย่างอื่นล่ะ ก็เพื่อที่จะแบบว่า ให้วางแบบรางรถไฟได้
สวยงามหรืออะไร ยังไง
นี่
อ่า
ปึ๊บปึ๊บวางรางรถไฟได้นะคะอ่า เอ้ยวางดีๆสิ โอเค เสร็จแล้วก็ตามด้วยอ่าไอ้ที่เป็นรถไฟนั่นแหละนะ เออ นั่นแหละ วางไว้ข้างบนนี้เลย นี่ทำตามได้นะคะ ใครที่
มันมันคืออะไรนี่มันคืออะไร
ยังเปิดคอมอยู่แล้วยังเปิดเกม Minecraft อยู่เนาะ พี่แซมช่วยปรับปรับเช้าให้หน่อยค่ะ
เป็นผม
เสร็จแล้วก็ทำการ
ไม่มีเช้ามีแต่มืด
<laughs> ทุบเลยค่ะ ทุบ ทุบ ทุบให้ รถไฟเนี่ยมันลงมานะคะ อย่างนี้เลย อ่า พอได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการวางบล็อกควอตซ์ข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่วางอย่างนี้เลยปึ๊บ
วางข้างหลังไหม
หืม
ข้างหลังต้องวางไหม
ข้างหลังไม่จำเป็นต้องวางครับ อ่า พอวางได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้ให้ทำการวาง
ครับ
เอ่อ redstone repeater นะคะ นี่
วางเลยสตออะไรเป็นต้องนะครับ
ปึ๊บ สลับกันนะคะ โอเค เอ่อ มันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องวาง redstone ก่อนค่ะ redstone เพื่อจะโยงวงจรอีกทีหนึ่งเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำผิดพลาดนะคะ โอเค เรามาทำใหม่ redstone repeater redstone repeater นะคะ โอเค เรามาทำกัน ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยพี่แซมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่วางเอง ปุ๊บเดี๋ยวพี่ดาวว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า เดี๋ยวน้องวาง
ปุ๊บ
redstone แล้วกัน เออ ไม่ต้องไปกดอะไรเกี่ยวกับ repeater นะคะ อ่า พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ
เรียบร้อย
ก็ทำการโยงเลยค่ะ เอา เอ่อ เอา repeater เนี่ยวางสองอันนะคะ แล้วก็ปรับให้สุดเลยนะคะ นี่ นี่ปรับให้สุดอย่างนี้เลย พอปรับสุดแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำการ เอ่อ เอา piston เนี่ย นับ นับตั้งแต่วาง repeater ไปเลยนะคะ repeater ไป หนึ่ง สอง สาม เป็นสามบล็อกนะคะ แล้วก็วาง piston ไว้แบบนี้ แล้วตามด้วย อ่า บล็อก redstone นั่นเอง แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ทำไมวง วงจรมันห่างกันอย่างนี้ล่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำการวาง redstone ไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ redstone ไว้แบบนี้ อ้าวทำไมยังไม่ได้ อ่ะ ล้อเล่นค่ะ วางไว้ข้างบนอีก อ่ะ <laughs> นี่
ล้อเล่นก็มา
มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ มันไม่ถึงวะ พี่แซมทำไมไม่ถึงวะ อ๋อ วาง redstone นี้ดิ
ไม่เนอะ เฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไรครับเนี่ยเฮ้ย
นี่
ถ้าพี่ลองไปนั่งจะไปเกิดอะไรขึ้นวะ
ลองดูดิ ได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคือสวนสนุก
สนุกสนุก
ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองนะ เอ้ย พี่แซม เอ้ย ยู เป็นไง ทุกคนรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันสามารถเอาไปทำเป็นสวนสนุกส่วนตัวได้นะคะ ใครที่ชอบแบบเนี้ยเนี่ย ก็ลองไปทำตามดูนะ เออ เออ ในส่วนตัวเนี่ยคือแบบว่าพี่ชอบมากเลยนะ คือการเห็นไหมดูการที่มันแบบเป็นเรียงอะเนาะ อ่ะมันหายไปไหนวะ อ่ะมันตกเฉยเลยไม่เป็นไรนะ มันเรียงกันได้นะคะ ถ้าเราจะหยุดเนี่ย เราก็ทำการเอา redstone ตรงนี้ออกแค่แค่นั้นก็พอค่ะ เห็นไหม อ่ะ ลงมาได้แล้ว จ่ายตังค์
ไม่เอาจะเล่น
จ่ายตังค์มา มา
มา
<laughs> ถ้างั้นเราก็ไปดู
จะเล่นต่อ
<laughs> ไปดูคลิปที่สองกันดีกว่าค่ะ ไปกัน ทุกคนคะ คลิปที่สองค่ะ <coughs> คลิปที่สองเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ อืม กำแพงเนี่ย กัน ที เอ็น ที ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งใน TikTok เนี่ยก็มีคนทำเยอะเช่นกันค่ะ
ครับ
อ่ะ วันนี้เราก็จะมาทดลองความ
กำแพงทีเอ็นที
ความที่แบบว่ามันกันทีเอ็นทีได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันกันได้ด้วยเหรอถ้าไม่ใช่หินเนี่ย
อ่ะ เอาบล็อกคอยก็ได้พี่แซม ง่ายๆเลย
บล็อกบล็อกบล็อกคนแก่
ว่าขนแกะ ถ้ามันมี stair มันก็คงจะดีอะบันไดนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ทำการวางน้ำค่ะ วางน้ำเลย
เดี๋ยวพี่ลองดิถ้าสมมุติอ่าวางบล็อกคอธรรมดาไว้ตรงนี้
เอา เอาถังน้ำมาด้วยนะ ถ้าวางเกินนี่มันจะออกมาหมดเลยนะคะทุกคน ทำไมมัน
โอ้ย
อ้าว
เบิด
อะไรพี่แซม
ไม่มันระเบิดไงถ้าสมมติใช้บล็อกคอธรรมดามันจะระเบิดนะครับทุกคนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า บล็อกคอธรรมดาระเบิดใช่ไหม
ใช่ระเบิดพี่ลองละ
อ่า ถ้าน้องใส่น้ำลงไปอย่างนี้ล่ะ พี่คิดดูนะว่ามันจะเป็น
นะ
อ่า มันจะกันได้หรือเปล่า เห็นเขาใส่น้ำไว้อย่างเงี้ย
อืมเออน้ำล้นน้ำล้น
เดี๋ยวค่อยตักออกก็ได้ โอเค
ต้องตักออกเลย
ใช่ค่ะ
พี่ตักออกละกันอ่ะ
โอเค พอได้แล้วใช่ไหม เราก็ทำการวางอีกหลายๆชั้นให้มันดูเหมือนกำแพง ถ้ามันแบบเออวางแค่นี้เขาจะไปรู้ไหมมันคือกำแพงหรือเปล่าใช่ไหมคะทุกคน เราจะต้องทำให้มันสูงกว่านี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ประมาณสัก สามสี่ ชั้นก็พอแล้วมั้ง น่าจะพอจะเป็นกำแพงที่ให้ให้เราแบบว่ากระโดดไม่ได้แล้วเนาะ สามชั้นนี่เราก็กระโดดไม่ได้แล้วนะคะในไหมครับ กระโดดสูงสุดก็ถ้าแบบโดยที่ไม่ได้กินยาอะไรเนี่ย น่าจะประมาณ เอ่อ สองบล็อกเนาะ
อ่าฮะใช่
ใน Minecraft มันถ้ากินยาก็ประมาณสามบล็อกสี่บล็อกอะไรอย่างเงี้ยมีเอฟเฟกต์ติดตัวอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ล่ะ เอาแบบว่าธรรมดาเลยแบบ ธรรมดาเลยอะชาวบ้านอะอะไม่มีอะไรทั้งสิ้นอะโอเคเราจะมาดูกันนะคะ
อืม
ว่ามันจะทำได้จริงหรือไม่ โอเค เราจะมาทำชั้นสุดท้ายกันนะคะ ชั้นสุดท้าย ปึ๊บ
ฉันสุดท้าย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค อีกนิดเดียวค่ะ อีกอีกอึดใจเดียว โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำการกบเนาะ กบบล็อกก่อน
กบ กบตัวเล็ก
เอาบล็อกเอาเนี่ย กบไว้
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วพี่แซมเนี่ยลองอันนี้ เดี๋ยวน้องจะสร้างกำแพงโดยที่แบบว่าไม่มีบล็อกควอสดู เอ้ยไม่มีไอ้นี่ดู อ่ะเอากำแพงนี้แล้วกัน มันเป็นบล็อกควอสเหมือนกันนะคะ อันนี้มันใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอเค
แล้วพี่ระเบิดเลยไหมเนี่ย
แป๊บนึงรอให้มันแบบว่ารอเปรียบเทียบกันนะคะว่ามันระเบิดแบบ ได้ไหม แบบอันไหนมัน จะได้โชว์ความแตกต่างกันเลยนะคะว่า
อ่ะแค่นี้พอ
อันไหนมันกันได้นะ
แค่นี้พอ
เฮ้ย
อ่ะแค่นี้แหละมา
อืม
ลองเลยเปล่ามาปะ คนละลูกก่อนมาหยวน
ไหนอะ
เนี่ยคนละลูกเอาไป ถูกป้องกัน หนึ่ง
อ้าวไหนเอาวางไอ้นี่ อ้าวเอาวางแล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
สอง สามอ้าว โอเค
อ่ะลองดู เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
มันกันได้จริงแต่ไม่กันพื้นนะทุกคน
ใช่ คือมันกันเห็นไหม
เออว่ะเออวัน
มันกันได้ อ่ะ เอาลองสักหลายๆลูกตรงนี้เลย เรามาดูกันนะคะว่ามันจะกันได้จริงหรือไม่นะคะ
เฮ้ยมันกันได้จริงทุกคนนะไหมวะ
อ่ะวางข้างบนก็ได้เพื่อความแน่ใจ ว่าข้างบนเนี่ยมันกันได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม ไม่ได้นะข้างบน
<laughs> อ๋อ
กลางๆอ่ะตรงที่มีน้ำอ่ะ
รู้แล้วข้างบนเนี่ยน่าจะใส่บล็อก slab นะคะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองลองใส่เป็นบล็อก
อ๋อ
slab ดูแล้วกัน นิดนึงนิดนึงเพื่อความแน่ใจของทุกคนนะคะ ตามจริงพี่ก็แบบว่าติดใจเหมือนกันนะว่าถ้าใส่ใส่บล็อก slab เนี่ยมันจะกันได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ โอเค เอา slab นี่เหรอ โอเค slab นี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บ
ออก
อ่ะ
อ่าลองดูทุกคนจบ
อ้าวพี่แซมทุบทำไมเนี่ย โอเค โอเค
ไม่นึงมันต้องวางท็อตอย่างนี้
โอเค
ลองดู
อ๋อ
ก็ระเบิดอยู่ดีนะครับ แล้วมันละกันตรงที่มันมีน้ำมันเดียวนะทุกคนแต่ก็ได้นะกำแพงน้ำแต่ไม่ว่าทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเหมือนเป็นการ
ใช่แล้วนะคะ ใช่กำแพงน้ำ
ทดลองเฉยๆทุกคนอย่าไปทำตามมันนะไม่รู้ทำไว้ทำไมไงกำแพงเงี้ย
<laughs> อ่าก็เพื่อความทดลองไง ถ้างั้นเราก็ไปดูคลิปต่อไปดีกว่าค่ะ ไปกัน มาค่ะทุกคน คลิปที่สามนะคะ คลิปที่สามเนี่ยก็คือมาเกี่ยวกับสร้างนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรเนาะ เราจะมาดูกันว่าเราจะสร้างที่ออกกำลังกายสำหรับ Minecraft ได้หรือเปล่านะคะทุกคน
เฮ้ยจะระเบิดครับอย่างนั้นเหรอเนี่ยไประเบิดแมปเล่นดีกว่า
ใช่แล้วนะคะ คือสำหรับใครที่ชอบตกแต่งเมืองหรือตกแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชอบระเบิดแมป
ไม่ใช่แล้วพี่แซม ก็จะ ก็จะแบบว่าเหมาะมากเลยนะคะที่จะเอาไอเนี้ยเอาไอเนี้ยไปตกแต่งด้วยนะคะ
ว้า
แบบว่ามีห้องออกกำลังออกกำลังกายไง
เอาระเบิดนะครับ
ในบ้านเรามีห้องออกกำลังกาย
ใช่
มีห้องอาบน้ำมีห้องนอน มีห้องรับแขกอะไรอย่างงี้ ห้องครัวอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ เราก็เอาไอตัวนี้นะคะมาตกแต่งได้ด้วยนะคะ
ใช่เอาอย่าง
โอเค
ว้าว
ถ้างั้นเราก็จะมาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ให้วาง anvil ไว้อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว
แอนวิว
ห่าง anvil ห่างประมาณสักสองบล็อกก็พอนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ตามด้วยใยแมงมุมข้างล่างอย่างนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็พรมนะคะ
อ่าฮะ
นี่ข้างบนนี้ แล้วก็กดชิปนะคะ ในการวาง ถ้ายืนนะคะ มันก็จะกดเข้าไปใน anvil เนาะ โอเค นี่ มันก็จะเป็นเหมือน
ว้าว
ที่นอนแบบว่า แบบว่าไอ้นี่อ่ะ ไว้ยก ไว้ยกดัมเบลนั่นเองนะคะ ดัมเบลมันคืออะไรหรอ ดัมเบล ดัมเบลมันก็คือแบบว่า
ก็คือที่ออกกำลังกาย
ที่ออกกำลังกายนะคะ ที่มันมีแบบว่า ไอ้ที่มันหนักๆอยู่สองข้าง อ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู นี่ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้เลย
ใช่ โอเค ถ้างั้นเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะทำยังไงต่อ โอเค อย่างแรกเลย ปึ๊บ อืม โอเค น่าจะประมาณนี้
ปั๊บ
อ่ะ
ปิ๊บ
พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ประมาณกี่บล็อกนะ เป็นบล็อกที่สองนะคะ ในการวางนั่นเองเนาะ โอเค แล้วเราก็ทำการ อ่า วางบล็อกข้างบนไว้อีกนะคะ ปึ๊บ เพื่อที่จะให้วางน้อง piston เนี่ยข้างบนได้นะคะ ให้น้องเนี่ยหันลงมาข้างล่างนะ
อืมอืมอืม
อย่างนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ทำการ <coughs> ใส่ end rod นะคะ หรือไฟใน The End นั่นแหละมา นั่นเองเนาะ น่าจะประมาณนี้นะคะ อ่ะ พอใส่แล้วเราก็ทำการ
เห็นยังเอายัง
<laughs> วาง redstone นะคะ
ดึงดึงดึงลงดึงลง
เอ้ย นั่นแหละ ทำให้มันลง อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการวางหัวสเกล ไอ้เนี่ยเลย ไอ้ที่มันเป็น wither นะคะ wither skele สีดำนั่นเองเนาะ นี่
อ่าฮะ
โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำที่วาง เราจะปล่อยให้มันลอยแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันจะไม่สมจริงนะ
ไม่ได้
<laughs> โอเค แล้วก็ทำการวาง armor stand ไว้สองข้างเลยนะคะ เป็นนี่ ข้างละสองนะคะ แล้วทำการเอา
ค่าสองอย่างนี้นี่เอง
piston เนี่ย ดันน้อง armor stand นะคะ อ่า เดี๋ยวเราต้องทำ piston ให้มันหันมาหันหน้ามาอย่างนี้นะ ทั้งหมดสองข้างเลยนะคะ โอเค อ้าว เผลอตีเฉยเลย ไม่เป็นไรนะ เออ แป๊บนึงวางก่อน ชึบ โอเค พอได้แบบนี้แล้ว วาง armor stand เหมือนเดิม ทำการใช้ redstone ดันเลยนะคะ ปึ๊บ อ่า มันเริ่มจะเป็นสมจริงแล้วค่ะ มันจะเริ่มสมจริงละ โอเค มันจะใกล้ ใกล้ถึงความจริงละ อ่ะ แล้วเราจะทุบ
มันเริ่มแบบเป็นไม้ลูกชิ้นแล้วนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ มันใช่เหรอพี่แซม
ไม้ลูกชิ้น <laughs> ด้วยก็มา
นี่เป็นไง ทุกคนนี่คือห้องออกกำลังออกกำลังกายนั่นเองนะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้เลย
มันคือคนแบกโลงทุกคนครับตื้อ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 
เป็นไง
ถ้าตอนแบบหนึ่งนี่ มันคือคนแบกโลงทุกคนครับนี่ครับคนแบกโลงตื้อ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 
พี่แซมอ่ะฮู้
ตื้อตื้อ ตื้อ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 
อะไรเนี่ย โอเค ถ้างั้นเรารีบไปดูคลิปที่สี่ดีกว่าค่ะ ไปกันยาฮูมาค่ะ
ไปกัน
คลิปที่สี่นะคะ คลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็จะมาทำอ่าลิฟต์ใน Minecraft นั่นเองใช่ไหมคะพี่แซม
เฮ้ยลิฟต์
พี่แซมมานี่สิ
ลิฟต์มันครับ
เออ
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ข้างหลัง
ข้างหลัง
โอเค เราจะมาดูกันนะคะ ว่าวิธีทำลิฟต์เนี่ยทำยังไงนะคะ
ว้าว ยังยัง
อย่างแรกเลยนะคะ วางอ่าเดี๋ยวค่อยวางแล้วกัน เราจะทำการสร้างให้มันเป็นว่า เออระยะบล็อกเนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะทำให้ดู อ่า ประมาณนี้ ให้มันแบบ อ่าแล้วล่างไว้อย่างนี้กันนะคะ ทุกคน ใครที่อยากทำตามทำแบบนี้เลย พอทำแบบนี้นะคะ เราก็ทำให้มันแบบว่าสูงขึ้นนั่นเองนะคะ สูงขึ้น
ครับผม
โอเค เอาประมาณกี่บล็อกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยว
ยี่สิบบล็อก
เดี๋ยวจะสร้าง เดี๋ยวพี่จะสร้างแบบว่า พอประมาณแล้วกันเนาะ โอเค ก็ประมาณ เอ่อ นี่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องสูงกว่านี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นลิฟต์นั่นเอง ลิฟต์ ลิฟต์ยังไงทำลิฟต์ยังไง
ขึ้นได้จริงไหมเนี่ย
ขึ้นได้ลงได้แน่นอนค่ะพี่แซม บอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ค่ะ ไม่ต้องใช้วงจรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ mod ด้วยนะคะ อ่า บอกไว้ก่อนเลย ย้ำเลยนะคะ ทั้งคลิปนี้ไม่ได้ใช้ mod นะคะ
ลิฟต์น้ำปะเนี่ย
คลิปก่อนนี่มีคนถามว่าพี่ใช้ mod หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ได้ใช้เลยนะคะ <laughs> ถ้าถ้าจะใช้
น้ำปะเนี่ย
หึ ลิฟต์น้ำ ลิฟต์น้ำ
ลิฟต์น้ำปะเนี่ย
ใช่ใช่ ถ้าจะใช้นะคะ ก็ เอ่อ ไอ้นี่ ก็ต้องบอกก่อนนะคะ อยู่แล้วนะคะ ว่าเออเนี่ย ส่วนมากน่าจะใช้ plugin มากกว่านะคะ จะไม่ได้ใช้ mod เนาะ โอเค บอกไว้ก่อนแล้วกัน แต่คลิปเนี้ยจะไม่ได้ใช้ mod นะคะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรมันไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ
แล้วก็ไม่ได้ใช้บล็อกด้วย
เออ บอกไว้ก่อนเลย
เผื่อๆในรอบหน้าก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ Minecraft แล้ว
ใช่ไม่ต้องใช้
เกมอื่น
mod ค่ะ
โอ้ยสวยงาม
โอเค ขึ้นได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไปทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ยังยังยัง
ยังยัง ยัง โอเค เราทำการ ใส่น้ำข้างบนเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ รอ อ่ะ โอเค พอได้แบบนี้แล้ว ไม่จำเป็นหรอกเนาะ อันนี้ โอเค น่าจะได้แล้ว เสร็จแล้วก็ ทำการ อ่า ใส่แมกมาเลยค่ะ เดี๋ยวนะ อ้าว อันนี้มันลงนี่หว่า มันดูดเราลง โอเค ต่อไปข้างนี้ก็ใส่ เอ่อ โซแซนนะคะ อ่า คิดว่ามันจะได้ไหมวะ พี่แซม อ้าว พี่แซมไม่ได้
ได้
พี่แซม ไม่ได้
เนี่ย
ไม่ใช่ เราจะให้มันแบบว่าเป็นฟองอากาศนะคะ
อ๋อให้มันเป็นฟองอากาศเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องจุ่มไปอีกไม่ใช่เหรอต้องจุ่ม
ต้องจุ่ม โอเค เราจะลองดูนะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ คือเราต้องใส่น้ำให้เต็มทุกช่องนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ต้องใส่ให้เต็มทุกช่องนะคะ ถ้าช่องไหนมันไม่เต็มเนี่ย
อัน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 อ๋อ
คือมันจะไม่เป็น มันจะไม่เป็นฟองนะคะ เออ ลืมบอกเลยนะคะ ฝั่งนู้นด้วยนะคะ พี่แซม พี่แซมฝากใส่น้ำให้เต็มด้วยนะคะ โอเค เพื่อที่จะให้เนี่ย เอ่อ ให้ ให้มันมีฟองอากาศขึ้นมานั่นเองนะคะ ทุกคนนะ ปึ๊บ คือลิฟต์ ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ล่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะดูดเราลงมานะคะ
อ๋อมันดูดมันลงมาใช่
ปึ๊บ
แล้วเจ็บไหมเนี่ยถ้าเกมโหมดศูนย์พี่ว่าน่าเจ็บอยู่อันเนี้ย
เอ้ยมันดีนะพี่แซมคือแบบว่ามันแป๊บเดียวพี่แซมมันแป๊บเดียวจริงๆคือถ้า
เออว่ะ ทำไมพี่คิดพี่คิดพี่คิดไม่ถึงว่าว่าจะทำว่ามาทำได้ลืมไปเลย
จริงคือสำหรับคนที่แบบว่ามีสไวเออเล่น
เออทุกคนมันคิดมันคิดไม่ถึงจริงนะ
survival อยู่ใช่ไหมแล้วสร้างบ้านอยู่ที่สูงมากๆน่ะก็แบบว่า
สูงสูง ทำได้นะ
อารมณ์แบบชอบสร้างบ้านสูงๆใช่ไหมแล้วคือแบบชอบเข้าไปแบบเออชอบ เออชอบขึ้นไปข้างบนน่ะเออ
ใช่เออสวยทุกคนเออลองทำตามได้นะผมคิดไม่ถึงว่ามันทำได้ผมลืมไปเลยว่ามันมีอย่างนี้อยู่
แต่ มันขึ้นไป เออเนี่ยมันขึ้นไวมากนะคะไม่ว่าจะสูงแค่ไหนมันก็จะไวนะคะแค่วางน้ำให้ครบทุกบล็อก
ใช่แล้วลงก็ ลงไปเทพลงที่บ้านเดี๋ยว เดี๋ยวไปยุ่งอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวพี่จะทุบนี่ออกอ่ะลองลงดู ช้าไหม
อ่ะ โอ้โหกว่าจะลงถึงก็นานแรมปีเลยแหละใช้ได้อยู่นะ
ฮึบ
อ่า
ไปกว่าเดิมแน่นอน
ใช่แต่มันว่ายน้ำได้นะคะไอตอนลงธรรมดาเมื่อกี้ เออมันว่ายน้ำลงได้นะคะแต่ถ้าแมกมาเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการลงแป๊บเดียวนะคะหรือคนที่
ดูลงมาเลย
เอเอฟเค
โอเค
อยู่เนาะเออก็สามารถ
ใช่
ทำได้นะคะโอเคเป็นไงบ้างคะคลิปนี้ชอบไหม
สำหรับคลิปนี้ สนุกหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์นะ
ใช่ ใช่แล้วนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับผม และกดแชร์กด subscribe หรือว่าใครที่สามารถ
กด subscribe ให้ช่องราฟาเอลแล้วก็ช่องไซโคน อืม
ถ้าใครเอาไปทำชีวิตจริงทำแบบเอาไปทำใน Minecraft จริงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าแบบเออทำแล้วสุดเจ๋งอะไรเงี้ยมาบอกกันได้นะครับ
ใช่แล้วนะคะ อืม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราเรามารอลุ้นคลิปว่า เออ ในคลิปเนี้ยมันจะมีอะไรที่มหัศจรรย์อีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยเนาะ ถ้างั้นวันนี้ราฟาเอลขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายนะ พี่โซพี่แซมบ๊ายบายด้วยเร็ว
บ๊ายบายครับไม่คันโยกก่อน
ไปละ